สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ซูมดู ผึ้งหลวงนะครับผม ผึ้งหลวงที่อยู่ ตรงใต้ยอดฉัตรองค์พระธาตุพนมนะครับ เดี๋ยวเราพยายามซูมดูนะครับว่าเราจะได้แค่ไหนนะครับ นี่ครับ เขามีแบบนี้มาตั้งแต่ ก่อนผมเกิดด้วยซ้ำนะครับ ปู่ย่าตายายพูดให้ฟังนะครับ มีตลอดครับ หมดฤดูเขาก็มีมาอีกนะครับผม ตั้งแต่ผมเกิดมาผมมาเที่ยว ตั้งแต่เด็กๆก็เห็นแบบนี้ จนวันนี้นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยผึ้งหลวง ซูมสุดแล้วนะครับ ระดับ 10x ละ <coughs> นะครับเพื่อนๆถ้า มีโอกาสมานะครับ มาไหว้พระธาตุพนมก็ อย่าลืมถ่ายรูปนะครับ แล้วก็สังเกตดูด้วยนะครับ เขาจะอยู่ตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็ไม่ได้เคยได้ยินว่า ต่อยหรือทำร้าย เจ้าหน้าที่ที่ขึ้นไป ดูแลรักษาความสะอาด นะครับ แล้วก็ ผู้คนที่มาไหว้พระธาตุนะครับ ก็ไม่เคยได้ยินว่าต่อยให้ ใครได้รับบาดเจ็บหรืออะไรเลยนะครับ เป็นผึ้งตัวใหญ่นะครับผมผึ้งหลวง นะครับที่วัดพระธาตุพนมนะครับ อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ซูมดูว่า จะชัดกว่านี้ไหมนะครับ อันนี้เป็นกล้องที่ ความละเอียดได้แค่นี้นะครับผม นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ มั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยครับผม สวัสดีครับ